สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้รับพัสดุตั้งแต่เที่ยงแล้ว จากน้านรากรภูสีเขียว หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม นักล่ากระสูบนะครับ ก็จะมา ให้ดูว่าน้าส่งอะไรมานะครับ <laughs> แกะบนที่นอนเลยแล้วกันนะนะ อืม เรามาดูกันสิ This is what this is. โอ้ อันนี้ พี อี นี่นะ ต้อนรับน้ำไหลใช่ไหมครับว้า สีเหลือง ศูนย์จุดสี่ นะเนี่ย ถ้านะดูนะครับ นี่คือ ศูนย์จุดสี่ ของ นักล่ากระสูบนะครับ สายเหนียวมาก เดี๋ยวลองให้ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าบอสใหญ่ นี่ อันนี้ไม่ได้เฟกนะครับนะ ดูรอยที่มือได้นะครับ ดูรอย ดูรอยที่มือได้นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ <coughs> อืม ดูรอยที่มือได้ครับ เรื่องความเหนียวนี่ผมยกให้เขาเลยนะครับ แล้วก็ นานเป็นขุย นะ สายบางบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ไม่ไม่เอ่ยนามว่า รุ่นไหนยี่ห้อไหนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีแน่นอนว่าบางรุ่น ขึ้นขุยไวมาก ขาดไวมาก <laughs> นะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณนะ อ่าน้าทอมนะครับผม นักล่ากระสูบด้วยนะครับผมที่ส่ง ของดีๆมาให้ได้ทดลองกันนะครับผม สนใจสั่งซื้อได้นะครับผมที่ ช่องนักล่ากระสูบ หรือว่า ใน Facebook นะครับผม ทอมซ่า หรือว่า Facebook นักล่ากระสูบนะครับผม สั่งได้ นะครับผมไม่แพงนะครับผมราคาอยู่ที่ สามร้อย มีทอนนะ สามร้อย มีทอน ราวๆ สองร้อยห้าสิบมั้งไม่แน่ใจ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งประมาณนั้นนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วถือว่าได้ของดีมากๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ